สวัสดีครับและกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Tower of Fantasy ด้วยหัวข้อ Awakening นะครับหรือก็คือปลุกตัวละครนั่นแหละ และทำไมถึง Awakening นั้นมันถึงสำคัญจริงๆล่ะ การที่เรา Awakening ตัวละครนั้นๆนะครับจะทำให้เราได้รับ buff ต่างๆนานาที่สามารถติดกับตัวเราไปได้เลยตลอดเวลานะครับแต่เราสามารถใช้ได้แค่ buff เดียวในระยะเวลานั้นๆนะครับหรือเอาง่ายๆก็คือเราสามารถใช้ skill ของตัวละครหนึ่งได้เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถใช้แบบว่า 2 ตัวไปพร้อมๆกันได้นะครับสำหรับ Awakening นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ว่ามันต้องไปดูตรงไหนนะครับ กดไปที่ Simulacra เลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นด้านซ้ายมือเลยนะครับ Awaken ซึ่งแต่ละตัวละครนะครับจะมี buff Awaken ที่ต่างกันไปนะครับ และจริงๆแล้วนะครับไอ้ buff ที่เราได้มามันไม่ได้เรียก Awakening หรอกหรือการปลุกพลังนะครับ แต่มันจะเรียกกันว่า Trait นะ เพราะ Awakening ของในเกมนี้นะครับเราไม่ได้พลังในทุกๆการ Awake นะ เราจะได้แบบพวกอวตารจะได้คุยหรือจีบกับทางด้านของตัวละครนั้นๆนะครับ และเราจะได้ทางด้านของพลังจริงก็คือเมื่อเราอยู่ประมาณ 1,200 คะแนนหรือ 4,000 คะแนนเท่านั้นนะครับ และ buff ต่างๆ นานาที่เราได้มาในแต่ละตัวละครนะครับ ก็จะต่างกันไปหมดเลย และส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ buff ให้กับอาวุธของตัวละครนั้นๆซะมากกว่า อย่างเช่นตัวทางด้านของ Nemesis นะครับ ที่จะทำให้เมื่อเราเรียก Electrode ออกมานะครับ จะเป็นการสร้าง damage 60% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูรอบข้าง 30 เมตรนะครับ พร้อมกับการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีม 120%ของพลังโจมตีในระยะ 30 เมตรอีกด้วยนะครับ ซึ่งรวมถึงทางด้านของคนใช้ด้วยนะ อันนี้มันก็เลยทำให้เป็นอีก Awake ที่ดีมากๆนะครับ แต่เมื่อเราปลดขั้นสุดแล้วเดี๋ยวก็คือเมื่อ Awake ขั้น 4,000 นะครับ เราก็จะได้ trait ที่จะเป็นเหมือนกับตอน 1,200 แต่จะดีกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่า Awake สำคัญไหม มันไม่ใช่ว่าสำคัญมากๆ หรือเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย แต่มันช่วยในการเล่นได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ และมันก็ทำไม่ยากด้วยนะ Awake เนี่ยง่ายมากนะครับ เพียงแค่เราต้องส่งของขวัญให้กับตัวละครของเราที่เราอยากจะ Awake เท่านั้นเลย ง่ายมากแบบง่ายแบบง่ายจริง ๆ นะครับ และไอ้ของขวัญพวกนี้เราหาจากไหนกันบ้างล่ะ ในคลิปนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการหาของขวัญนะครับ เราจะต้องมาดูก่อนนะว่าตัวละครนั้นๆ ชอบอะไรกันบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวละคร Nemesis ชอบของเล่น ชอบของตกแต่ง แล้วก็ชอบของประจำวันนะครับ everyday item decoration หรือ toys นั่นเอง ซึ่งเราสามารถมาดูของต่างๆ ได้เลยนะครับ ว่าแต่ละชิ้นนั้นมีหมวดหมู่อะไรบ้างนะครับ และบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ายิ่งมีหมวดหมู่ที่ตัวละครนั้นๆ ชอบมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งให้ค่าสนิทสนมมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สมมุติถ้าเกิดเรามี 2 อันอ่ะ มันก็จะยิ่งให้เพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าเรามี 3 อันก็มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลย และบอกเลยนะครับว่าควรพยายามหาของที่สามารถเชื่อมโยงกันได้จะดีที่สุดนะครับ อย่างน้อย 1 อย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ 2 อย่างจะดีกว่านะ อย่างเช่น ตอนนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะมีในกระเป๋าอยู่อ่ะนี่ Nemesis ชอบอะไร Nemesis ชอบของเล่น และก็ everyday item และของ decoration หรือเปล่าใช่ปะ decoration กับ everyday item อันนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด น่าจะเดี๋ยวแหละ อ่ะกลับมาที่ของขวัญ อ่ะนี่นะครับ decoration และ everyday item ทำให้เราได้เพิ่มนะครับเป็น 80 เลยนะ ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าเกิดเป็นของชมพูโดยปกติน่าจะให้เพียงแค่ 40 เท่านั้นมั้งครับ แต่การที่เราให้ของที่เขาชอบหรือไม่ก็ 60เนี่ยแหละ แต่เมื่อเราให้ของที่เขาชอบไปแล้วด้วยนะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มไปอีกให้เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามเลือกของที่ถูกต้องมาให้กับตัวละครนั้นๆนะ แค่นั้นเลยนะครับ ค่าความสัมพันธ์ก็จะเพิ่มขึ้นนะหรือก็คือค่า awake นั่นแหละ และแน่นอนนะครับว่าแต่ละตัวละครก็จะชอบไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ตามสมควรนะ เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนี่นะครับ ตัวน้องชิโร่นะครับชอบ Metal Safe และ Rare Item ซึ่งอันนี้คือ Rare Item มันก็เลยให้ 15 นะ ถ้าเกิดเทียบกับอันนี้นะครับ Snack Box ที่มีแท็กที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางด้านของชิโร่เลย มันก็จะให้เพียงแค่ 10 เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Richman Shop เพราะทางร้านเองก็รับเติมเกมมากมาย พร้อมกับการจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับเพื่อนๆอีกด้วย และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย
และของขวัญพวกนี้หาได้จากไหนกันบ้างล่ะ ก็เดี๋ยวเราไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับ ในรายสัปดาห์เราสามารถมาซื้อได้นะครับ ในร้านค้าที่เมืองวังเกสต็อกเลยนะครับ ถ้าผมเรียกถูกกันนะ ตรงแบบนี้เลยนะ และสำหรับร้านค้านะครับที่ขายตัวของขวัญก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ คุณ Cloud Browse Store และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เขาขายนะครับ และนี่ก็จะเป็นทางด้านของของขวัญประจำสัปดาห์นะครับ ที่เราสามารถซื้อได้สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นเนาะก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับสำหรับสาย Awakening นะ จุดที่ 2 ก็จะเป็นทางด้านของ Black Market นะครับ เพื่อนๆก็สามารถวาร์ปมาได้เลยที่ Space Rift ของ Black Market เดินหันซ้ายไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอกับทางด้านของคุณลุงฮอปกินนะครับ ที่เราจะสามารถคุยและรับกล่องสุ่มของขวัญได้นะครับ แล้วก็เลือกสักกล่องหนึ่งเลย แล้วก็มันจะสุ่มนะครับว่าเราจะได้ของ rare หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นของธรรมดา ซึ่งมันจะมีระดับฟ้าและระดับชมพูนะครับ ให้เราได้ลุ้นรับกันถึง 2 ชิ้นเลย แบบฟรีๆทุกวันนะครับ อันนี้รีทุกวันจริงๆนะ และสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของตู้คีบของเล่นนะครับ ที่มันจะอยู่ในเมืองลอยฟ้าณซีตัสไอแลนด์นะครับเพื่อนๆก็สามารถวาร์ปมาได้เลยนะ เมื่อเพื่อนๆวาร์ปมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดินตรงไปได้เลยนะ ตรงไปเรื่อยๆ แถวๆตรงกลางนะครับ เลยไปเล็กน้อย เพื่อนๆก็จะเจอทางด้านของตัวตู้คีบนะครับ Strange Gadget นะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เล่นเครื่องเล่นได้เลย ซึ่งเพื่อนๆสามารถเล่นเครื่องเล่นนี้ได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องเล่นตู้คีบนี่แหละ แต่ละครั้งเพื่อนๆก็จะมีระยะเวลา 1 นาทีให้คีบนะครับ เพื่อนๆสามารถทำพลาดได้นะไม่ต้องกลัวนะ เพราะฉะนั้นแล้วเรา พยายามเล็งและรีบๆคีบไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าติดมันก็โอเค ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรลองใหม่ไปเรื่อยๆในระยะเวลา 1 นาทีนะครับ จนกว่าจะติดนั่นแหละ พอติดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับทางด้านของของรางวัลชิ้นนั้นๆไปเลย และเท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ของรางวัลที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวแมวมั้งแมวลุงเนี่ยแหละ น่าจะเป็นของรางวัลที่ดีที่สุดและที่เหลือน่าจะเป็นของฟ้าหมดเลยนะ และตรงนี้มันรีเซ็ตทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาทำวันละ 3 ครั้งด้วยนะ มันคุ้มมากจริงๆนะครับ และช่องทางสุดท้ายก็คือทางด้านของตัวร้านค้านะครับ ที่จะมีขายอยู่ใน Crystal Dust Store และในร้านค้านี้นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้แลก Special Gift จนกว่าเพื่อนๆจะแลกทางด้านของของอัพชิ้นส่วนตัวละครของเราได้ครบต่ออาทิตย์นะครับ หรือก็คือไอตัว Booster Module และก็ Advancement Module นะครับ แลกให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยมาแลกทางด้านของ Special Gift และ Find Gift ที่เหลือนะ และช่องทางสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Point Store และในร้านค้านี้นะครับผมก็แนะนำเป็นทางด้านของ Special Gift เท่านั้นนะครับ นอกจากว่าเพื่อนๆจะขาด Weapon Battery หรือ Matrix Data Pack จริงๆ ก็ค่อยมาแลกนะครับ แต่โดยปกติแล้วผมก็จะแนะนำทางด้านของตัว Special Gift ซะมากกว่านะครับ มันคุ้มกว่าจริงๆ กับทางด้านของ buff ที่ได้มาบางทีนะ และนั่นก็คือวิธีทั้งหมดนะครับในการหาของ awake ให้กับตัวละครของเรานะครับ แต่เหมือนผมจะลืมอธิบายเรื่องการสวมใส่เนาะ ซึ่งจริงๆ แล้วการสวมใส่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็แค่ไปที่ Simulacra นะครับ แล้วก็เลือกตัวละครที่เราอยากจะสวมใส่เลยนะ อย่างเช่น Nemesis นะครับ ผมก็แค่กดตัวเนี่ย use Simulacra Trait เป็น on นะครับ เมื่อเราใช้งานเมื่อไหร่มันก็จะมีตัวดาวขึ้นมานะครับ แต่สำหรับตัวละครที่ยังไม่มีนะครับ มันก็ไม่สามารถเปิดได้นะ แต่ถ้าเกิดเรามีแล้วเราถึงจะเปิดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นการใช้ skill ของเขานั่นแหละ โดยที่เราไม่ต้องสวมใส่ตัว skin ของเขานะครับ เนี่ยผมก็ยังใส่ skin เดิมอยู่นะ และเราจะรู้ได้ไงล่ะครับพี่ว่าเราใช้อยู่อ่ะดูที่ตรง buff ข้างล่างได้เลยเนี่ย ของผมมันขึ้นนะครับว่า Nemesis Metamorphosis ตรงนี้เลยนะ อันนี้คือ buff ต่างๆ ที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยว่าเออเราใช้งาน buff นี้อยู่นะ ก็แค่นั้นเลยครับ แค่นั้นเลยจริงๆ เกี่ยวกับการ awake ไม่ยากครับ แป๊บเดียวเข้าใจได้แน่นอน และบอกเลยว่าคุ้มมากๆด้วยนะครับสำหรับการ awake ตัวละครนะ และนั่นก็คือทั้งหมดของการ awake ตัวละครนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ด้วยจริงๆนะครับ และถ้ามีประโยชน์จริงๆ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กันให้ด้วย หรือมีคำถามอะไรและอยากรู้เกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เย้